สวัสดีครับสวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกท่านนะครับเจอกันอีกเช่นเคยทาง YouTube Channel หนึ่งหกแปดเก้าห้า ตัวเลขพารวยนะครับ ก่อนอื่นก็ต้องฝากคำเตือนสักนิดนึงนะครับแล้วก็แสดงความยินดีกับสมาชิกทุกท่านเนาะที่เข้ามารับชมแล้วก็นำไปใช้งานในงวดที่ผ่านมา ออก หนึ่งหนึ่งหกนะครับเราได้หนึ่งหกข้างบนเต็มๆเลยเนาะ ก็ต้อง ยินดีกับทุกท่านที่นำไปใช้งานส่วนที่ใครไม่มีโชคนะครับยังไม่ หมายความว่ายังไม่ เชื่อในสูตรของแอดก็ ก็ติดตามกันต่อไปเนาะอยู่ที่ดวงของใครของเรา ฝากคำเตือนทั้งนี้นึงนะครับเป็นเพียงการคำนวณสถิติย้อนหลังนะครับไม่มีผลต่อการออกรางวัลงวดต่อไปเนาะจงใช้วิจารณญาณในการรับชม ชื่นชอบฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยกันแล้วกันนะครับวันนี้ก็เป็นโอกาสดี นะครับ มาแนะนำสูตรให้เดี๋ยวก่อนอื่นก็ต้อง มาย้อนดูสักนิดหนึ่งในคลิปก่อนลงคลิปเดียวนะสรุปให้ตัวเลขก็มาปังๆเลยเนาะ อ่าหนึ่งหกตรงๆเลยอ่า ก็ ไม่พูดอะไรมากนะครับอ่าไม่พูดอะไรมาก ส่วนล่างแล้วก็ ตัวเลขเสียดายมัน แอด ไปเน้นที่ คิดว่าเก้าจะมาก็เลย หาแต่สูตรที่เก้ามาลงให้ อ่าแต่ว่า มีสูตรที่เข้าหนึ่งเจ็ดก็มีเนาะเอาเป็นว่า มา ดู ในงวดต่อไปก็แล้วกันอันนี้เป็นสูตรที่ ไม่ได้ลงให้นะแต่ว่าแอด อ่าก็เอาสูตรนี้เรามาวิเคราะห์มาตัดให้ก็สักร้อยสองสูตรชนที่เลขหนึ่งหนึ่งสามห้าหกเจ็ดก็ชนเยอะ แต่แอดไปเลือกเอา ตัวเจ็ดเนาะ อ่าไม่เอาหนึ่งอ่าออกหนึ่งหนึ่งหก หลักสิบก็ชนที่หลักเลขหนึ่งเหมือนกันชนหลายตัวนะแต่ว่าสูตร หลักหน่วยก็ชนที่หก ก็ชนสี่ตัว ผลสุดท้ายก็ออกหนึ่งหนึ่งหก อ่าก็ผิดค่าตรงที่ว่า มันมันเบิ้ลข้างหน้าเนาะ อ่า ส่วนไฮไลท์ ที่วิเคราะห์ให้หนึ่งหก มาจากไหนก็มาจากสูตรนี้นะเดี๋ยววันนี้เอาสูตรระยะ อ่าเดินดีๆให้สัก สิบแปด สิบเก้างวดก่อนแล้วกันนะ กำลังเดินเลย อ่าที่แอดใช้สูตรนี้แหละมาตัดอ่าได้ได้ตัวเลขที่น้อยลงในงวดที่แล้วก็ประมาณสัก เก้าชุดแค่นั้นเองเก้าชุดตรง งวดนี้ งวดนี้ใช้สูตรนี้แล้วสูตรระยะยาวยังไม่แนะนำมาตัดนะเดี๋ยวตัดให้ อ่า ในคลิปนี้เลยแล้วกันแต่ว่า เดี๋ยวค่อยดูสูตรระยะยาวอีกทีหนึ่งนะ ดูสูตรระยะกลางๆก่อนอันนี้เป็นสิบแปด สิบเก้างวดยังไม่พลาด หลักร้อยสี่ตัวนะหลักสิบสี่ตัวแล้วก็หลักหน่วยสี่ตัว นะ ใช้สูตรนี้ไปก่อนให้ดูก่อน อ่าเพื่อเป็นน้ำจิ้มใครจะนำไปใช้งานก็ ลองพิจารณาดูหลักร้อย วิธีการคำนวณตามนี้บวกหนึ่งคงที่ได้ห้าหกเจ็ดสองหลักร้อยนะ อ่าส่วนหลักสิบหนึ่งสองห้าหกนะครับอ่ารอดูกัน วิเคราะห์กันดูชอบก็นำไปใช้งานนะ อันนี้แบ่งปันสูตรฟรีๆ หลักหน่วยแปดเก้าหนึ่งสี่นะ อ่า สิบหกพฤษภาคมนี้นะครับเนี่ย จับชุดสองตัวบนก็ได้สี่ สี่ สิบหก สิบหกชุดตรงนะครับ สิบหกชุดตรง อ่าไม่คิดอะไรมากก็ลองไปใช้งานดูใครมีสูตรเด่นๆสิบหน่วยบนมาครัดก็ อ่าเอาไปใช้งานได้เลยนะ ส่วน แอดจะทำตามของวิธีของของแอดเองเนาะส่วนจะมาหรือไม่มาก็ต้อง รอผล กันดูนะครับสิบหน่วยบน สูตรสิบหน่วยบนแอดใช้หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าสูตรนี้นะ เดี๋ยวสูตรค่อยทยอยลงให้อีกทีหนึ่งอันนี้ก็ ถือว่า สรุปย่อยๆให้ก่อน สูตรนี้เดิน เดินยาวนะครับไม่ใช่เดินสั้นๆนะ เดิน หกสิบเจ็ดสิบงวดนะสี่ตัวเนี่ยแต่ละสูตรนี่นะ สูตรสุดท้ายนี่อาจจะน้อยกว่านิดนึงแต่ว่าก็ อยู่ในหลัก สามสิบสี่สิบงวดนะครับถือว่ายาวอยู่นะ เมื่อมาตัดแล้วในสูตรนี้จับชุดกันถ้าสูตรไม่พลาดก็จะได้หนึ่งห้าห้าหนึ่ง หนึ่งหกหกหนึ่ง หนึ่งแปดแปดหนึ่ง หนึ่งเก้าเก้าหนึ่ง หนึ่งสองสามสี่ สี่ชุด นะ นี้สิบหน่วยบนนะ จับได้สี่ชุดเท่านั้นเอง เมื่อนำมาตัดตรงนี้มันก็ จับตรงๆก็ได้สี่ชุดเหมือนเดิมเพียงแต่ว่าอันนี้ปักหลักแล้ว หนึ่งแปด หนึ่งเก้า ห้าหนึ่ง หกหนึ่ง อ่าจะมาตัวเดิมไหมวันที่แล้วออกหนึ่งหกวันนี้อาจจะออกหกหนึ่งไหม ก็เป็นไปได้นะ หรือจะกลับหัวเป็นหนึ่งเก้า ก็เป็นไปได้หมดนะอ่าลองพิเคราะห์กันดูเพียงแต่ว่าแอดใช้สูตรระยะยาวมาตัดอีกทีนึง นะครับสูตรระยะยาว ของเราที่ใช้กันประจำเนี่ย หลักสิบเขาจะชนที่เลขห้าตัวเดียวนะอันนี้ก็ มีความเสี่ยงนะครับมีความเสี่ยงเพราะว่าถ้าสูตร พลาดแล้วก็ อาจจะไม่ถูกรางวัลแต่ถ้าสูตรไม่พลาดแล้วก็จะปังนะครับแล้วก็เน้นชุดเดียวเลยนะอันนี้บอกกล่าวกันเพราะว่าสูตรมีเข้ามีหลุดแน่นอน แล้วก็ หลักหน่วยชนที่เลขหนึ่ง ตัวเดียวนะ ที่เลขหนึ่งตัวเดียวนะครับเพราะฉะนั้นห้าหนึ่งน่าสนใจ อันนี้ก็ให้ไปหาลอตเตอรี่แล้วกันนะ อาจจะ วิเคราะห์บนถ้าออกล่างห้าหนึ่งแล้วก็ได้ได้สองตัวท้ายด้วยเหมือนกัน แต่เหมือนว่าที่แล้วเนาะ แอดซื้อหนึ่งหกไว้ตั้งหลายใบนะครับ หนึ่งหกไว้หลายใบมากเสียดายมากเลย แต่ก็ยังดีนะเราซื้ออ่า อย่างอื่นไว้อยู่ก็ยังได้หนึ่งหก พอสมควรหลายหมื่นนะครับหลายหมื่น ทีนี้ หลัก ร้อยชนที่หกกับเจ็ดนะ หลักร้อยเนี่ยชนที่หกกับเจ็ด อ่าเห็นไหม มีหกกับเจ็ด ส่วนหลักหน่วยเออหลักหน่วยชนเลขหนึ่งหลักสิบชนที่เลขห้าเพราะฉะนั้น สรุปก็คือเน้นไปชุดเดียวนี่ ถ้าใคร อ่า อยากจะเน้นนะนะ ก็เน้นไปห้าหนึ่ง ส่วนสองตัวบนก็จะเป็นไอ้สามตัวบนก็จะเป็นหกห้าหนึ่งเจ็ดห้าหนึ่ง ถ้าใครชอบเลขคี่ทั้งหมดเลยก็จะเป็นเจ็ดห้าหนึ่งถ้าคิดว่างวดนี้สามตัวต้องมีเลขคู่สักตัวก็เน้นไปหกห้าหนึ่งแค่นั้นเองเนาะ อ่าประมาณนี้ ประมาณนี้แอดหาลอตเตอรี่ไว้แล้วนะ อ่าหาลอตเตอรี่ไว้แล้ว ก็ ขอให้ปังขอให้ดังแล้วก็ให้รวยเหมือนเดิมนะครับขอทุกท่านโชคดี หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับทุกท่านนะส่วน สองตัวล่างเดี๋ยวแอดจะหาสูตรลงให้ใหม่สรุปให้ใหม่เนาะ สองตัวบนสามตัวบนหรือเด่นบนสิบหน่วยบน สูตรก็จะทยอยให้ถ้ามีเวลานะแต่ถ้าไม่มีเวลาก็ยึดตาม ใบนี้ไปก่อนนะครับคิดว่าไม่น่าจะ ต่างกันมากนะครับนะ ขอท่านโชคดีร่ำรวยกันทุกคนสวัสดีครับ